ครับพี่น้องครับอ่ามื้อนี้นะครับ ผมสิพามาเบิ่งนะครับอันนี้พอเราใส่ผลิตภัณฑ์นะครับของของปุ๋ยน้ำที่มาพ่นหนายางนะครับ กับต้นยางนะครับ ที่ต้นยางธรรมดานะครับ
ต้นบ่เป็นโรคต้นนี้อืมอืม
ต้นนี้ต้นบ่เป็นโรคครับอ่าต้นบ่เป็นโรคนี่หันแต่แต่กี้หันก้อนบ่ทันได้พ่นนี่ต้นยางนี่หันมันสิเป็นลักษณะจังไดพ่อบอกสู่ฟังพี่น้องเพิ่นฟังหน่อยครับ
อืมเปลือกแข็ง
ก่อน ก่อนที่มันบ่ตั้งแต่บ่ทันได้พ่นอันนี้เนาะเปลือกมันสิแข็ง
ครับ
นอนอยู่เฮือนก็อยากไล่
เปลือกแข็ง
แข็งแหละน้ำยางก็สิบ่หลาย
อ๋ออีอีแม่นอนอยู่ในเฮือนนั่นก็ได้ยิน
เออ
นอนอยู่เฮือนได้ยินควักควัก
เสียงกรีด
อ่า
ควักควัก
โอ
อันนี้ต้นนี่คือต้นที่มันสมบูรณ์นี่แต่เดี๋ยวนี้ที่ว่ายังเหลืออยู่นี่
้ ครับ น้ำยางนี่เป็นยังไงพ่อแต่สมัยตะกี้แต่แต่บ่ทันได้พ่นปุ๋ยน้ำ
โอ้ ยมันไปทั่วก้นมันก็ยากยังยากอยู่ทั่วก้นกระปูหัน
อัน ห่วย บ่ทั่วกดปู
เออ มีดนึงนี่กระปูน้อยๆนี่หกมียังบ่เต็มนี่
โหน้อย
โอ้
เดี๋ยวนี้จะว่า
อืม
เมื่อกี้ตัวนี้มันเต็มเร็วกว่าสิได้เปลี่ยนกระปูใหญ่
ก็จะได้เปลี่ยนกระโปรงต้นละสองกระโปรงอย่างนี้เท่านี้เนาะครับยางกับต้นบ่ทันได้ใหญ่ปานใดนะครับยาง
เออ เอาขายแต่ละเทื่อนี่ได้ได้สองปูนี่เดียวนี่
สี่
สองปู
นั่นคือ
เออ
แห้ย่ำฝนหันได้
อืมสองปูที่
แตกต่างช่วงใดแม่ช่วงใส่ปุ๋ยอันมูลค้างคาวนี่บ่
ขาด เออแตกต่าง
เออสิปุ๋ยมูลข้างข้าวนี่แหละ
แต่ก่อนใส่เคมีเนาะ
แต่เคมี
ใส่เคมี
โอ
ก่อนหัน้
ไอ้ท็อปวันท็อปวันปุ๋ยอะไรที่ว่ามันดีอันก็เอามาใส่เบิดบ่บ่เกี่ยงเรื่อง
อืม
อย่าละอย่าเลยใส่เบิด
มันปุ๋ยอันเออ
แต่ยางบ่ออก
บ่ออก
แต่อย่างบ่คือตัวนี้ตัวนี้มันสิเบื้องต้นยางก็แปลก
เนาะเบิ่งใบ
อืม
ใบยางการ
ยางเขียว
ใหญ่ใบยางก็เขียว
ใบใบใหญ่ใบหนาใบมันเนาะพอเนาะ
จ้ะ
ใบมันใบนา
อืม
อืมเข้าเจ้ากายมากเข้าเจ้ามาขายยางเข้าเจ้าบ่ท่วงบ่แม่
ก็
เขาเจ้าท่วงอยู่
ท่วง
ท่วงอยู่ติ
ผู้ท่วงก็ท่วง
อยู่
อืม
ผู้ท่วงก็ท่วงเขาเจ้าก็บ่เบิ่งแหล้วอย่างเขาเจ้าบ่มีสวนแบบนี้เนาะมีแต่สวนเฮากี่ไร่
อืม เออแต่ตั้งแต่กี่ยางเฮาสวนเฮาสิไล่บ่ติ
เออ
ได้
บัดนี้ยางสวนเฮาเข้าเจ้ามาเห็นเลยเข้าเจ้า
เออ เออ
ยายหนูร้อนเฮ็ดจังไดติ
มันงามกว่าเขาติพ่อ
เอองามกว่าเขาเด้
<laughs> เออ
น้ำยางก็เริ่มมีหลายแต่ก่อนที่บ่เคยได้บ่เคยได้ฮอดอันสองร้อยกระสอบอันสอง
อ๋อ บ่เคยได้ฮอด
อัน
สองร้อยกิโล
สองร้อยโล
สองร้อยกิโล
อืม
ครับบัดนี้เฮามาพ่นปุ๋ยน้ำแล้วบัดนี้มันมันได้หลายขึ้นก็เก่าจังได๋พ่อ
วางฝนหันได้บ่ขาดแล้วสามร้อยกว่า
อ
เออสามร้อยกว่ามันมัน
สามร้
ืม
สิขึ้น
อยกว่าสี่ร้อยได้ได้จะเกือบเป็นสี่ร้อย
ว่างหนาวก็ได้อยู่บ่แม่
บางหนาวหันกับแม่บ่ได้กรีดเนาะบางหันอืม
บ่ได้กี่เด้บางหนาวหั่น
อืม
อันนี้เพราะว่าอัน
โอ้ วังหนาวนี่ยากพ่อ
ปิดยาง
แม่ยากแม่
โอ้
บ่สำบายลูกบ่สำบาย
วังหนาวยาก ครับอ๋อลูกแล้วบ่สำบายเนาะครับ
อืม
อืมบัด
กรีดให้เบิ่งกันนะต้นสมบูรณ์นี่
อะ
แล้วก็สิมากรีดอัน
อะกิน
ห้า
บ่ายโมงแล้ว
สี่เมตร
ไปจีได้เบิ่งเอา
ครับ ขณะนี้เวลาหน้าแล้งบ่ายโมงนะครับอ้าวลองดูครับเป็นจังไหน
เฮ้ยเสียง มีดก็ยังบ่ทันรับไม่อยู่
โอ้ เสียงบ่บ่บ่มีเสียงเลยเนาะ
บ่รับจัก
เออ
ยางเลยเนาะโอ้แสดงว่าเปลือกนี่นิ่มขนาดโอ้เบิ่งครับน้ำยางไหลดีขนาดครับ
เทื่อ
ขนาดบ่แม่นย่ำฝนนะครับ อันมื้อนี้ย่ำแล้งนะครับ ครับ
ต้นที่มันสมบูรณ์น่ะนี่
มาแล้ว
เก้ามีนาคมสองห้าหกสี่ครับวันนี้นะครับ
เวลา
ครับ
เวลาบ่ายโมงกว่าแล้วไปบ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมง
อืมโอ้เอากระโปรงนี่ซะกระโปรงนี่เตรียมแท้ๆ
อืม <laughs>
ครับ ครับกระโปรงนี่นะครับ
โอ้ยต้นนี้มันสมบูรณ์เนาะ
อืมตัวนี้สมบูรณ์ตัวนี้บ้านเป็นโรคเป็นไข้จะเครือ
อืมบ้านเป็นโรคของเขา
อืม
อืมบ่เป็นโรคนี่
ครับสำหรับต้นต้นที่ว่าเป็นโรคกับพ่นได้นะแม่เนาะ
ทนได้เบิด
มันได้
แห้งแห้ง
หน้านิ่ม
แห้งเปลือกนิ่ม
เปลือกนิ่ม
อืมแห้งเปลือกนิ่มแห้งน้ำยางหลายแห้ง
ให้น้ำยางได้
น้ำยางข้นน้ำน้ำหนักอะ ดีเนาะแม่เนาะ
เบิ่งแหน่หันมันบกบกจังแม่ได้หันน้ำยาง
อืม
เอาเท่าใดได้เท่านั้น
อ้าวครับเดี๋ยวที่จกเบิ้ง
แม่เอาปุ๋ย มาเป็นชุด
อ้าว
แม่ใช้ตัวนี้เนาะ
แม่ใส่ตัวนี้
ตัวนี้คือเป็นปุ๋ยท่านายางไว้สรุปไป
พ่น
พ่นหน้ายาง
ครับ
ปุ๋ยปุ๋ยพ่นหน้ายางสิ
พี่น้องเบิ้งครับ
เปิดไม่เปอร์เซ็นต์ยางกันหลาย
แต่ว่า ใส่ปุ๋ยหันปุ๋ยอินทรีย์เคมี
ครับ ปุ๋ยขี้เกียเนาะปุ๋ยมูลข้าวเนาะครับครับ
ปุ๋ยสีเจียอืม
นี่ครับเบิ้งน้ำเนื้อยางครับ เนื้อยางมันสิแน่นครับ แล้วก็ก้นมันสิบ่โหว นะครับถ้าผู้ผู้ลางคนใส่ยาเร่งหลายๆเนาะ ก้นมันเนี่ยหันที่เป็นแบบคือยังเป็นเป็น
อืม ขาวเลยแหละติ
เป็นน้ำ
วาวๆนะเป็นเป็นเป็นวาวๆเป็นน้ำๆครับอ๋อสมัยตะกี้เป็นจังซั่นบ่แม่
แมนแมนตะกี้มันเป็นจังสั้น เป็นจังสั้น
เป็นเน่าซ้ำนะ
ที่ได้เต็มกระยาแต่ว่าน้ำน้ำหันกับยางหันครึ่งหนึ่งครึ่ง
เน่า อืมจังมัน
โอ
ต่อครึ่ง
เป็นอย่างมัน้เน่า
อืม
บ้านนี้อันนี้หันบ่ค่อยมีน้ำนะมันมีแต่
บ่
บ่บ่มัน
ยางเนาะ
มีแต่ยางนะ
จะยาง